ที่นี่วัดเสลานาก๊อกบอกกล่าวคุณคุณ บารมีหลวงพ่อค้ำจุน ให้ทุกท่านโชคดีมีชัย บารมีหลวงพ่อค้ำจุน ให้ทุกท่านโชคดีมีชัย
ดีทุกท่านนะ วันนี้ก็ได้มาถึงวัดโพธิ์ชัยนะ บ้านหวายนะ บ้านหวาย ตำบล ซึ่งเป็นวัดที่เคยมาอยู่และก็ศึกษาเล่าเรียนที่วัดบ้านหวาย นี่ก็ได้เดินทางเพื่อที่จะไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพครูบาอาจารย์ที่วัดป่านาโก ดังนั้นก่อนที่จะไปร่วมงานที่วัดป่านาโกนะ ก็มาพักพิงที่วัดที่เคยอยู่ก่อนนะ เพื่อที่จะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวแต่งตัวนุ่งสบงทรงจีวรห่มดองรัดอกให้ดี แล้วก็จะได้ไปร่วมงานที่วัดป่านาโก ไปคารวะครูบาอาจารย์นะ นั่นก็ช่วงนี้ก็พาทุกท่านได้ชมดูบรรยากาศ วัดบ้านหวาย วัดโพธิ์ชัยบ้านหวาย ซึ่งวัดที่หลวงตาเคยมาบวชอยู่ศึกษาเล่าเรียน ตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรเมื่อปี 2529 นะ 29 มาเจอเพื่อนเก่าด้วยนะ ก็พาทุกท่านชมดูวัดที่หลวงตาเคยมาอยู่ศึกษาเล่าเรียนนะ คือวัดโพธิ์ชัยบ้านหวายนะ ก็ส่วนตรงนั้นก็เป็นบ้านหวาย บ้านหวาย นี่ก็ทางไปบ้านชาติ บ้านนาโก แล้วก็มีโรงเรียนนะทุกท่าน แต่สนี้ก็พาทุกท่านดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็หลวงพ่อพระครู หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะ ก็สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะ สร้างพุทธรูปองค์ใหญ่นะ ก็ตอนนี้ก็เป็นศาลายาว เป็นแหล่งศึกษาของชุมชน วิถีชีวิตของชุมชน ก็ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาก็สร้างมาเป็นจุดศูนย์เรียนรู้ของชุมชน มีของเก่า มีพระพุทธรูปเก่า เครื่องมือประกอบอาชีพในสมัยโบราณนะทุกท่าน ก็ยังคงมีอยู่นะทุกท่าน ในส่วนนี้ก็นะ ดูบรรยากาศ วัดโพชัยบ้านหวาย ตอนนี้ก็เป็นศูนย์ เรียนรู้และขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะซึ่งหลวงพ่อพัฒนาวัดเป็นวัด พัฒนาตัวอย่าง เป็นที่ยอมรับของ จนได้รับโล่จาก กรมการศาสนาสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ มาพัฒนาเป็นวัดตัวอย่าง มาหลายปีหลายสมัยนะทุกท่าน ตอนนี้ก็ครั้งไม่ได้มา2 ปีเนื่องจากโควิด มาปีนี้มาก็เห็นนะหลวงพ่อ ได้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะ พุทธรูปองค์ใหญ่นะทุกท่าน ก็เลยพาทุกท่านมาดูบรรยากาศ ภายในวัดที่หลวงตา เคยได้อยู่เคยได้อาศัย
ไปทางไหนครับ
มาทางนี้เลยจ้ะ <laughs> นะ นี่กุฏิเนาะกุฏิ เก่าๆนะแล้วก็ ที่เคยอยู่เนาะทุกท่าน อันนี้ตอนนี้ก็จะเป็นกุฏิหลวงพ่อเจ้าอาวาสแต่ก็ทุกวันนี้ก็สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่แทนและกุฏิ หลังใหม่ก็อยู่ด้านหลังพระพุทธรูป นะทุกท่าน โอ้ขยันขยันฮะ <laughs> มาเจอเพื่อนเก่าตอนที่สมัยเป็นสามเณรบวชเรียนด้วยกันตอนนี้ท่านก็มาบวชใหม่ หลังจากที่ไปเผชิญโลกเผชิญชีวิต <laughs> แล้วกลับมาบวชใหม่เป็นพระคุณเจ้าเป็นครูบาแล้วทีนี้ <laughs> เป็นครูบาซะละเนาะ อันนี้ก็กำลังขยันรดน้ำต้นไม้นะ ชื่อว่าโกมินเนาะถ้าจำไม่ผิด โกมินพินิจมนตรีนะ <laughs> แล้วก็ ตอนที่มาอยู่วัดบ้านหวายด้วยกันนะก็ศึกษาเล่าเรียนด้วยกันเนาะ นี่ก็ต่างคนต่างมีวิถีชีวิตต่างคนก็ออกไปจนเจริญเติบโตแล้วก็30 ปีที่แล้ว มาที่นี่ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> นะครั้งหนึ่ง ในส่วนตรงนี้เนาะทุกท่าน ก็พาทุกท่านดูบรรยากาศ วัดโพชัยบ้านหวายซึ่งท่านี้ก็มีพระคุณเจ้าอยู่ประจำ3 รูปนะ3 รูป จำพรรษาด้วยกัน3 รูปในส่วนตรงนี้ก็ พาทุกท่านเดินดูสักเล็กน้อย อันนี้ก็ก่อนที่จะ ไปร่วมบุญร่วมงานที่วัดป่านาโก นะวัดป่านาโกที่พระราชทานเพลิงศพนะทุกท่าน นี่ก็เป็นกุฏิหลังใหม่กุฏิหลังใหม่ ก็จะมีกล้องวงจรปิดติดไว้ เป็นกุฏิเจ้าอาวาสของหลวงพ่อพระครู อันนี้ก็ด้านหลังด้านหลัง ก็จะมี ห้องน้ำตรงนี้นะก็ รื้อไปสร้างใหม่ทดแทน รื้อไปสร้างใหม่ตอนนี้ก็เป็นส่วนที่ขยายเพิ่มเติม ขยายเพิ่มเติมด้านหลัง นะก็เป็นโรงครัว โรงทานโรงอาหารซึ่งแต่ก่อนก็เป็นสวนไผ่ เป็นสวนหิมพานต์แต่ทุกวันนี้ก็พัฒนาเป็น วิหาร เป็นโรงครัวเป็นลานธรรม แล้วก็มีศาลาเมรุ มีศาลาเมรุด้วยนะทุกท่าน ก็เลยพาทุกท่านมา ดูบรรยากาศ ที่วัดโพชัยบ้านหวายวัดที่ หลวงตา เคยอาศัยอยู่ในศึกษาเล่าเรียนเนาะ จนได้มีความรู้ เจริญเติบโตแล้วก็ได้เป็นผู้เป็นคนนะเพราะว่าอาศัยสถานที่นี้ ศึกษาเล่าเรียน ทุกท่าน นี่ก็ศาลาเมรุนะทุกท่าน ก็มีการตัดต้นไม้นะเพื่อ ทำการพัฒนาวัดต่อไปด้วยนะทุกท่าน ขยายพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็อาจเดินดูไม่ถึงในเวลาที่จำกัดนะก็เดินดู บริเวณวัดเพียงเล็กน้อยนะ ก็นั้นในจุดนี้ก็นำเสนอทุกท่านพาดูพาชม วัดโพชัยบ้านหวายวัดที่ หลวงตาตอนที่เป็นสามเณรได้มาอยู่อาศัยพำนักศึกษาและก็ศึกษาเล่าเรียน อันนี้ก็ได้กลับมาเยี่ยม กันอีกครั้งหนึ่งนะ เยี่ยมครูบาอาจารย์เยี่ยมสำนัก ที่เคยอยู่เคยประพฤติ เคยปฏิบัติเคยอยู่ พร้อมกับสามเณร หลายท่านหลายคนนะ อันนี้ก็ต่างคนก็เจริญเติบโตด้วยวุฒิภาวะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะก็ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โต นะทุกท่าน แล้วก็พาทุกท่านเดินดูชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆก่อน อันนี้ก็ ที่วัดโพชัยบ้านหวาย ไก่